สภาพใหม่กริบเช็คระยะครบถ้วน ใช้เงินออกรถน้อยเครดิตดีดาวน์เท่าไหร่ก็ได้ค่ะ พบกันเลยนะคะกับ Benz GLA 200 Urban โฉม W156 ปี 2016 คันนี้ค่ะ ความดีงามของ GLA เนี่ย นอกจากรูปลักษณ์ที่สปอร์ตเรียบหรูแล้วนะคะ ยังพร้อมลุยทุกสภาพถนนด้วยเครื่องยนต์ 1.6 เทอร์โบ 156 แรงม้าค่ะ ก็คือสามารถใช้งานได้เป็นแบบ everyday car ส่วนบุคคลหนึ่งเดียวในตลาดถูกที่สุดเลยค่ะ คันนี้เขามาแบบหล่อๆเลยด้วยกระจังหน้าทรง GTR สีเงิน โดดเด่นมากประหนึ่งว่าขับ GLA 45 ราคา 4 ล้านยังไงอย่างนั้นเลย ไฟหน้าของเขาก็จะเป็นแบบ Bi-xenon นะคะ รวมไปถึงตัวด้านท้ายด้วยก็จะเป็น Bi-xenon ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็มาพร้อม LED Daytime Running Light นะคะ มีความสวยของเม็ดคริสตัลค่ะด้านบนนะคะ ที่จะส่องสว่างเมื่อท่านเปิดไฟเลี้ยวนะคะ ขอบ 19 นะคะ เป็นล้อแม็กนิชค่ะ ซึ่งเจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนมานะคะ มูลค่า 70,000 บาทค่ะคุณผู้ชม นะคะไฟท้ายเนี่ยดีไซน์เก๋มาก เลขไมล์ 118,000 โลค่ะ ภายในเนี่ยเขาก็จะตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ พร้อมออปชั่นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน Cruise Control ค่ะ ที่มาพร้อมเกียร์ 7 สปีดนะคะ แล้วก็ระบบเกียร์ Paddle Shift นะคะ เราก็ต้องมาดูออปชันของความเป็นเบาะไฟฟ้า Memory 2 ฝั่ง อันนี้แอบประทับใจมากๆ จอกลางกันบ้างเป็นจอขนาด 7 นิ้วนะคะ แสดงภาพของกล้องถอยได้ด้วย เกียร์ถอยนะคะ ก็จะมีเส้นแบ่งมุมมองนะคะ จะมีโหมดขับขี่ไม่ว่าจะเป็น Eco Sport แล้วก็ Manual นะคะ ถัดลงมาก็จะเป็น Air ค่ะ Air Climate Control นี่แยกซ้ายขวาเลย สวยสดงดงาม แพนกันเข้าไปค่ะ คนด้านหลังไม่ต้องน้อยใจมีแอร์หลังให้ด้วยอ่ะ เพิ่มพื้นที่การเก็บสัมภาระที่มากขึ้น เดี๋ยวนี้รถคันเดียวเนี่ยต้องตอบโจทย์หมดทุกอย่างแล้วนะคะ และคันนี้เชื่อได้เลยว่าสำหรับใครที่อยากขับ Mercedes-Benz นะคะ ในราคาที่เอื้อมถึงมากๆเลยนะคะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดี ระบบแอร์ภายในดีทั้งหมดเลย เพราะว่าเราได้ลองมาแล้ว และคันนี้ก็เช็คที่ศูนย์ Mercedes-Benz แล้วด้วย ราคาคันนี้อยู่ที่ 987,000 บาทเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม หากถูกใจแล้วเนี่ย โอนจองบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่บ้านและที่ทำงานนะคะ ไฟแนนซ์อนุมัติเสร็จปุ๊บ รอรับรถสวยๆ หน้าบ้านของคุณได้เลย